สวัสดีตอนเช้ากับช่องนาซี90นะครับวันนี้ตื่นมาเล่าข่าวแต่เช้าเลยนะครับวันนี้จะพาไปดูแบรนด์ HONGQI กันบ้างนะครับเขาได้ทำรถ EV ออกมาแล้วฮะนั่นก็คือ HONGQI E001 นะครับใครที่บอกว่ามันชาร์จช้ารถไฟฟ้าตอนนี้นะครับมาดู HONGQI ก่อนนะฮะมันใช้เวลาเพียง 5 นาทีในการชาร์จนะครับสามารถวิ่งได้ 350 กิโลเมตรเลยทีเดียว รวมถึงในการ swap แบตนะฮะหรือว่าเปลี่ยนแบตได้ภายใน 60 วินาที เดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นอย่างไร
ถือได้ว่าเป็นการเปิดตัวครั้งแรกเลยนะครับของ HONGQI นะครับกับรถ New Energy Vehicle E001 นั่นเองนะครับโดยเจ้า E001 คันนี้จะใช้แพลตฟอร์ม FMES นะครับซึ่งก็เป็นแพลตฟอร์มสำหรับรถ EV โดยเฉพาะ ทาง HONGQI เองนะครับก็วางแผนที่จะนำรถนะฮะเข้าไปขายอยู่ในตลาดยุโรปด้วยเช่นกันนะครับซึ่งก็ได้แก่เยอรมนี นอร์เวย์ สวีเดน ส่วนในประเทศนอร์เวย์และเนเธอร์แลนด์นะครับ HONGQI เองก็ได้ขายรถลีมูซีนไฟฟ้า EHS9 ไปแล้วด้วย และในงานเซี่ยงไฮ้ออโต้โชว์ 2023 นี้นะครับทาง HONGQI เองก็ได้เปิดตัวรถ 2 รุ่นด้วยกันนะครับซึ่งก็ได้แก่ E001 และ E202 SUV และสำหรับเจ้า HONGQI E001 คันนี้นะครับมันจะมีมอเตอร์ 2 ตัวด้วยกันนะฮะที่มีกำลังรวมกันอยู่ที่ 455 กิโลวัตต์และมีแรงบิดอยู่ที่ 756 นิวตันเมตรถือว่าเยอะมากเลยนะแรงบิดเนี่ยทำเวลา 0-100 ภายใน 3.9 วินาที ส่วนข้อมูลของขนาดแบตเตอรี่ของ E001 คันนี้นะครับก็ยังไม่มีการเปิดเผยแต่อย่างใดเลยนะฮะแต่ก็คาดการณ์ว่าจะเป็นเทคโนโลยี Cell to Pack นั่นเองนะครับ และตามแหล่งข่าวในประเทศจีนเขาบอกมาว่านะครับเจ้า E001 คันนี้จะมีให้เลือก 2 ระยะทางด้วยกันนะครับระหว่าง 600 กิโลเมตรและ Long Range 800 กิโลเมตร และอีกหนึ่งไฮไลท์ที่น่าสนใจของ HONGQI E001 คันนี้นะครับนั่นก็คือมันสามารถเปลี่ยนถ่ายแบตเตอรี่หรือ swap ได้ภายใน 60 วินาทีนั่นเองนะฮะซึ่งก็เป็นการอ้างอิงตามข้อมูลของ HONGQI เอง นอกจากนี้ E001 ยังสามารถชาร์จวิ่งในระยะทาง 350 กิโลเมตรได้ภายใน 5 นาทีเท่านั้นนะครับก็หมายความว่าคุณสามารถชาร์จภายใน 5 นาทีนี้รถสามารถวิ่งได้ระยะทาง 350 กิโลเมตร และก็ยังรองรับการชาร์จแบบไร้สายอยู่ที่ 30 กิโลวัตต์ และตามเนื้อหาของข่าวที่ประเทศจีนนะครับเขาบอกว่าตอนนี้ทาง HONGQI เองเนี่ยก็กำลังจะเตรียมตัวรถนะฮะที่สามารถวิ่งได้ระยะทาง 1,000 กิโลเมตรอีกด้วย และสำหรับ HONGQI เองนะครับก็เป็นแบรนด์รถยนต์หรูนะฮะซึ่งก็มีเจ้าของเป็น FAW ของรัฐนั่นเองนะครับ สืบเนื่องมาจากมันเป็นแบรนด์ของรถรัฐบาลเองนะครับมันก็ทำให้นักการทูตและเจ้าหน้าที่รัฐเนี่ยชื่นชอบเป็นอย่างมากเลยสำหรับแบรนด์ HONGQI นี้นะครับ ซึ่งเจ้าแบรนด์ HONGQI นี้นะฮะมันก่อตั้งขึ้นในปี 1959 นั่นเองนะครับ HONGQI ในภาษาจีนเขาแปลว่าธงแดงนั่นเองนะครับ และ HONGQI E001 คันนี้ที่เราพูดถึงอยู่นะครับมันจะออกสู่ตลาดในเดือนพฤศจิกายนนี้ในประเทศจีนนั่นเองนะ สำหรับแบรนด์หงฉีเองนะครับมันก็มีเรื่องเล่าอยู่นิดนึงนะเขาบอกว่ามันจะมีรถบางรุ่นของหงฉีเนี่ยมันจะมีลายมือของประธานเหมานะฮะติดอยู่ที่ตัวรถด้วยอันนี้จริงไม่จริงก็ไม่รู้นะครับตามเนื้อข่าวเขาบอกมาอย่างนี้ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ